ก็ขอเจริญสุขเจริญพรเจริญในธรรมแก่ญาติโยม ทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพขอฝากคาถาดี ไว้ให้ญาติโยมเอาไปใคร่ครวญเอาไปใช้เพื่อนำชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ให้มีความสุข คาถาของอาตมาจำง่าย และสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คาถาที่หนึ่ง นะคาถานี้มีสองคำ นะก็คือคำว่าเออดี อยากให้ญาติโยมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้รู้จักใช้คำว่าเออดี อาตมามียกตัวอย่างให้ฟัง อ่าเช่น นะแขนหักข้างหนึ่งให้พูดกับตัวเองว่าเออดีมันไม่หักสองข้าง ถ้าเกิดหักสองข้างให้พูดกับตัวเองว่าเออดียังมีขาเดิน เกิดแขนขาหักเออดีจะได้นอนพักผ่อน คือให้จิตเรายอมรับความเป็นจริงไม่ทุกข์ ไม่มีรถเออดีจะได้เดินออกกำลังกาย มีรถเออดีจะได้ไปไหนมาไหนสะดวกคล่องตัว รถเกิดชนขึ้นมาเออดีมันไม่เจ็บ เนี่ยคนในรถไม่เจ็บพอรถชนคนเจ็บเออดีมันไม่ตาย เกิดรถชนคนตายเออดีจะได้สบายแต่อย่าไปประมาทนะคือ เขาเรียกว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายถ้าเราไม่ประมาทก็ไม่เกิดอะไรแต่ถ้าเกิดความตายให้ยอมรับความเป็นจริง คาถานี้ใช้ได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นราคะก็ตามโทสะก็ตามราคะเช่นนะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองไม่มีคู่ไม่มีแฟนไม่มีสามีภรรยาเออดีเป็นอิสระเสรีมีความสุข เมื่อมีคู่นะก็เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจเออดีนะช่วยช่วยกันทำมาหากิน ถ้าเกิดวันไหนคู่ครองทิ้งเราไปอย่าตายจากกันเออดีจะได้หาใหม่เอออาจจะเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งนั่นแล้วแต่จะคิดนะนี่คือคาถาเออดีนะโดนด่าเออดีมันไม่นะตีเออดีมันไม่ ยิงอ่ะมันไม่ฆ่า นั้นเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกอย่าง คาถาที่สองช่างหัวมัน ใครเขาด่าช่างหัวมันมันอยากด่า ใครเขาว่าช่างหัวมันมันอยากว่าใครนินทาช่างหัวมันอยากนินทาจำใส่ใจช่างหัวมัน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 ทุกวันเอ่ยแต่จะขอฝากว่าถ้าพ่อแม่สั่งเจ้านายสั่งอย่าช่างหัวมันไม่ได้อันนี้เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดช่างหัวมันเฉพาะกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้น พูดถึงพ่อแม่อาตมาขอฝากนิดหนึ่ง เดี๋ยวนี้ความกตัญญูหายไป
อ่าที่มาใหม่นะโยมนะไปที่หน้าศาลาสองทิศได้เลยนะตอนนี้
นะบุญเกิดแต่ความกตัญญูกลับกลายเป็นว่า ไม่เต็มใจ
อ่า
เช่นอะไรเอ่ย
ทิศหยกกำลังแหล่อยู่นะแหล่พระคุณแม่อยู่นะจะได้ตัดผมหยิกผม
ข้าวดีๆ เงินดีๆเอาไปถวายพระหมด นะอาตมานึกถึงพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้าน
ได้เป็นมงคลนะอ่าใครจะเอาซื้อกรรไกรก็มาได้นะไปขลิบผมนาคนะ
บางทีข้าวดีๆเอาไปถวายพระ แม่เนี่ยก็ได้กินข้าวไม่ดี
อ่ามาได้ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
นะนั้นอาตมามีความรู้สึกว่า
นะใครจะไปขลิบผมนาคมาได้เลยกรรไกรมีนะตรงนี้
ก่อนจะเอาข้าวมาถวายพระเนี่ย ช่วยเอาข้าวดีๆให้พ่อให้แม่ก่อน
ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
อันนี้ขอฝากเรื่องความกตัญญู
อ่าตอนนี้ทิศหยกกำลังแหล่พระคุณแม่
คาถาที่สาม เป็นธรรมดา อะไรเอ่ยเป็นธรรมดาแก่เป็นธรรมดาเจ็บเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดาพลัดพรากจากของรักเป็นธรรมดาเจอกับคนที่ไม่รักของที่ไม่ชอบใจเป็นธรรมดา เด็กดื้อเป็นธรรมดาเด็กซนเป็นธรรมดา ผู้ชายเจ้าชู้เป็นธรรมดาผู้หญิงขี้หึงเป็นธรรมดา นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจความเป็นธรรมดาแล้วเราจะไม่ทุกข์ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณโยมทั้งหลายไปซื้อแก้วโลตัสบิ๊กซีหรือร้านที่ไหนก็ตาม ให้ท่องคาถาไว้เลยพอซื้อแก้วมาปั๊บแตกได้ พังได้เก่าได้แตกแน่เก่าแน่พังแน่ พอมาอยู่ที่บ้านดูแลรักษาอย่างดีวันดีคืนดีแก้วแตก เราจะพูดขึ้นมาเลย ว่าแล้วมันต้องแตกความทุกข์จะหายไป นะจะไม่ด่าลูกจะไม่ด่าหลานนะนี่คือการยอมรับความจริงว่าแก่เป็นธรรมดาเจ็บเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดา คาถาที่ สี่ นะครับสักวันเขาต้องทิ้งเราไป ท่องทุกวันตื่นเช้าขึ้นมาสักวันเขาต้องทิ้งเราไป วันดีคืนดีเกิดสามีภรรยาทิ้งเออฉันว่าแล้วมันต้องทิ้งฉันสักวัน นี่คือยอมรับความเป็นจริงพ่อแม่ตายก่อนได้ลูกหลานตายก่อนได้ฉะนั้นสักวันเขาต้องทิ้งเราไป คาถาที่ห้า นะครับก็คือได้อย่างก็ต้องเสียอย่างชีวิตคนเราไม่มีใครได้ทั้งหมดและไม่มีใครเสียทั้งหมดได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง อาตมานะอยู่วัดที่วุ่นวายได้ทำบุญได้สร้างบารมีแต่วุ่นวายป่วยเครียด พอไปอยู่ในป่าไม่ได้สร้างบุญไม่ได้สร้างบารมีแต่สุขสงบไม่ป่วยแข็งแรงอันได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะบางช่วงได้ได้เงินแต่ป่วย บางช่วงป่วยแต่มีเพื่อนดีบางช่วงเพื่อนดีแต่เสียทรัพย์งั้นได้อย่างก็ต้องเสียอย่างยอมรับความจริงคาถาที่หก นะครับก็คือแล้วมันจะผ่านพ้นไป สุขแค่ไหนแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปทุกข์แค่ไหนแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้มาเดี๋ยวมันก็เสียเสียเดี๋ยวมันก็ได้ นั้นสุขทุกข์มันผ่านพ้นไปหมดนะเราทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วรู้คาถาสุดท้ายคาถาที่เจ็ด คาถาที่เจ็ดนี่เป็นของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงเลย แต่จะไม่พูดคำว่าอนิจจังแต่ใช้คำว่าไม่แน่ ไม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราให้ท่องคำว่าไม่แน่ เช่นวันนี้จะไปเจอแน่ๆไม่แน่อาจจะไม่เจอ นะพอไม่เจอจะไม่ทุกข์นะครับแต่ถ้าเราว่าแน่ๆมันจะทุกข์อันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ ฝนตกแน่ไม่แน่อาจจะไม่ตก นะเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลใดเห็นความไม่แน่อยู่บ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยจะไม่มีความยึดติดในสิ่งใดจะไม่มีความคาดหวังในสิ่งใดความสุขก็จะเกิดขึ้นอย่างยิ่ง